สวัสดีค่ะ แม่บ้านอเมริกาจากช่อง Oravee Channel ค่ะ สวัสดีน้องๆ สาวไทยที่กำลังเตรียมตัวเดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าที่ยุโรปนะคะ ก็พี่ก็ขออวยพรให้น้องๆนะคะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตคู่มาเริ่มต้นชีวิตที่สดใสในต่างประเทศนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาคุยกับน้องๆที่กำลังมองหาหนุ่มต่างแดนนะคะ หนุ่มต่างชาติที่จะมาพูดคุยหรือว่ากำลังพูดคุยกับหนุ่มต่างแดนอยู่นะคะ แล้วก็กำลังตัดสินใจดีว่าจะทำยังไงนะคะ ถ้ามาอยู่ในต่างประเทศจะต้องใช้ชีวิตยังไง จะต้องปรับตัวยังไงนะคะ ต้องเตรียมอะไรมาบ้าง ในการที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดน พี่ก็อยากจะมาพูดคุยกับน้องๆนะคะ สั้นๆนะคะ คลิปนี้ค่ะ ก็จะมาบอกน้องๆว่านะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมามากมายเลยค่ะ มาเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะ เตรียม พร้อมที่จะสู้กับชีวิตใหม่ที่จะกำลังจะมาถึงนะคะ ก็น้องๆก็ แค่มีสองสิ่งนะคะ น้องๆเตรียมแค่สองสิ่งนี้มา น้องๆก็ไม่มีปัญหาแน่นอนในการมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ พี่ก็อยากจะบอกน้องๆว่า ถ้าน้องๆมีความอดทน ความขยันขันแข็งนะคะ สองสิ่งนี้นะคะ ติดตัวมาด้วยนะคะ ไม่มียากจน ไม่มีอดตายแน่นอนค่ะ น้องๆค่ะนะคะ น้องๆห้ามลืมห้ามทิ้งไว้ที่เมืองไทยเด็ดขาด สองสิ่งนี้คือความอดทน แล้วก็ความขยันขันแข็งนะคะ ติดตัวมาด้วย ไม่ว่าน้องๆจะไปที่ไหนทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ขอให้นำสองสิ่งนี้ติดตัวมาด้วยนะคะ เพราะว่าอย่าเก็บไว้ที่เมืองไทย อย่าคิดว่าอุ้ยจะมาอยู่เมืองนอกแล้วแต่งงานแล้วมีสามีฝรั่งแล้วจะแบบว่าอุ้ยมาสวยๆเชิดเชิดสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องมาทำอะไรหรอก ไม่ต้องมาทำอะไรได้สามีฝรั่งแล้วมาทำไม่ต้องมาทำอะไรอยู่เมืองนอกเดี๋ยวก็ได้มานั่งกินนอนกินมาเป็นมาดามนะคะ มาเป็นมาดามสวยๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ พี่ขอบอกน้องๆเลยนะคะว่าน้องๆอย่าวาดฝันวิมานไปแบบนั้นนะคะ น้องๆต้องมองว่า สิ่งต่างๆนะคะ มันเป็นสิ่งสมมุติหมดเลยนะคะ ทุกคนน่ะที่เขาบอกมากับเราว่าโอ๊ยไปได้สามีฝรั่งแล้วต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะอุ้ยรวยแบบนั้นแบบนี้ น้องๆก็ต้องมองด้วยนะว่าเหมือนเหรียญเหรียญก็ยังมีสองด้านเนาะอ่าเอ่อเพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องดูว่ามันก็ต้องมีทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นต้องต้องทำใจแล้วก็อ่า ต้องใจต้องพร้อมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยต้องพร้อมก่อนที่จะตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน ก่อนที่จะตัดสินใจเปิดใจคบกับหนุ่มต่างแดนน้องๆจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็มีสติพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านที่จะถาโถมเข้ามานะคะ มาอยู่ต่างแดนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอากาศก็ไม่เหมือนบ้านเรา ภาษาก็ไม่เหมือนบ้านเราวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ผู้คนมากหน้าหลายตายิ่งมาอยู่ต่างต่างประเทศนี่นะคะน้องๆมันไม่ใช่แต่ว่าเออถ้ามาอยู่ที่ยุโรปมาอยู่ที่ฝรั่งเศสมาอยู่ที่อเมริกาจะมีแต่คนฝรั่งเศสนะคนฝรั่งเศสอยู่ประเทศฝรั่งเศสก็มีคนทั่วทุกมุมโลกก็ย้ายมาอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่อเมริกาเหมือนกันยิ่งแล้วใหญ่เลยอเมริกายิ่งเป็นเมืองประเทศที่ใหญ่ๆก็จะมีผู้คนมาทั่วโลกเลยมารวมตัวกันอยู่ที่ สหรัฐอเมริกานะคะเพราะฉะนั้นการที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนต้องมีความอดทนต้องมีความต้องพร้อมที่จะรับกับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะสิ่งสำคัญจริงเวลาที่มาอยู่ที่ที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยคือห้ามหลงตัวเองนะคะห้ามหลงตัวเองต้องมีจุดยืนที่มั่นคงแล้วก็แน่นอนนะคะแล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะมีความขยันมีความอดทนนะคะแล้วก็ทุกอย่างก็จะน้องๆก็จะฝ่าฟันอุปสรรคได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีปัญหาในชีวิตเลยนะคะก็สิ่งสำคัญเลยอะค่ะพี่ก็อยากจะบอกน้องๆที่กำลังจะเดินทางมาในใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนความอดทนความขยันขันแข็งน้องๆต้องนำติดตัวมาห้ามเก็บไว้ที่เมืองไทยเด็ดขาดเพราะว่าเรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยสิ่งแรกๆเลยนะคะมาหางานทำ มายืนยืนให้ได้ด้วยตัวเราเองนะคะยืนให้ได้ด้วยสอง อ่าด้วยสองขาด้วยสองมือของเราเนี่ยทำด้วยสมองและสองมือเราเนี่ยค่ะ ต้องทำขยันขันแข็งนะคะมาอย่าคิดว่ามาอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยจะไม่มาทำอะไรจะให้สามีเลี้ยงอย่างเดียวนะคะนั่นคืออ่าคิดผิดเลยนะคะน้องๆน้องๆจะต้องทำงานนะคะหนึ่งนะคะการที่เรามีงานทำเนี่ยเราก็จะมีคุณค่าในตัวเองเราก็จะใช้เวลาในแต่ละวันให้มีประโยชน์ที่สุดอาจจะทำพาร์ทไทม์ full-time ก็แล้วแต่เราจะมีโอกาสทำนะคะก็ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับเมียฝรั่งคนอื่นนะคะ ทุกคนมีวิถีทางมีวิถีชีวิตมีการดำเนินชีวิตแตกต่างกันออกไปนะคะจะอย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นคนคนนั้นจะเป็นแบบนั้นจะต้องแบบนั้น จะไปทำตามเขานะคะอยากเป็นเหมือนเขาจะทำเหมือนเขาอะไรแบบเนี้ยก็ต้องดูว่าสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาเป็นเราสามารถทำได้ไหมเราจะทำยังไงเราทำยังไงให้ชีวิตเรามีความสุขดีกว่าค่ะน้องคิดแบบนี้ ทำทุกวันให้มีความสุขดีกว่าน้องๆอย่าไปทำตามคนอื่นเลยนะคะถ้าเรามีงานทำเรามีรายได้เป็นของตัวเองเราไม่ต้องพึ่งผู้ชายเรามาอยู่ที่ไหนในต่างประเทศไม่ว่าจะแต่งงานกับหนุ่มชาติใดในโลกเนี่ยนะคะถ้าเราทำงานเราเก็บเงินเราทำงานด้วยตัวเราเองเราไม่ต้องพึ่งผู้ชายเราไม่ต้องยืมจมูกผู้ชายหายใจอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะยืนได้ด้วยลำแข้งของเราเองเราไม่ต้องไป เครียดกับชีวิตเลยเราอยากจะซื้อจะหาอยากทำอยากกินอยากอะไรเงี้ยเราก็สามารถดูแลตัวเราเองได้นะคะแล้ว บางครั้งนะคะบางโอกาสเรายังจะสามารถดูแลครอบครัวเราได้ด้วยด้วยตัวเราเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งสามีไม่ต้องพึ่งผู้ชายนะคะเราทำตัวเองให้มีคุณค่าให้เขามองให้ให้เขาเราอยู่กับเขาเนี่ยเขามีความเกรงใจเราเพราะว่าบอกว่าอุ้ยเราเนี่ยนะถึงเราจะเป็นผู้หญิงไทยนะเรามาอยู่ต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองต่างชาติต่างภาษาถึงแม้ว่าเราจะได้ทำงานอาจจะไม่ได้เงินเดือนเป็นแบบเยอะแยะมากมายหรือว่าเราทำมาเริ่มต้นใหม่นะคะเราทำงานทุกอย่างที่เรามีรายได้นะคะที่เพราะว่าคนต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่ แบ่ง ระดับการทำงาน เราสามารถทำงานทุกคนมีความสำคัญในหน้าที่ของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยสามารถมีความสุขกับการทำงานได้ทุกวัน ถ้าเรามีความอดทน การทำงานทุกที่มันก็มีเหนื่อยมีท้อมีอะไรหมดทุกอย่างค่ะ ทุกคนมีเป้าหมาย พอมีเป้าหมายแล้วก็วิ่งชนเลยค่ะน้องโอกาสแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เรามีโอกาสที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างต่างประเทศแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำให้อ่าเอ่อเวลาที่เรามาใช้อยู่เนี่ยมีประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ ยิ่งน้องๆที่อายุน้อยๆนะคะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างแดนนะคะ พี่อรวีนะขอสนับสนุนน้องๆนะคะ ลุยงานเต็มที่เลยนะคะ อย่าให้สามีฝรั่งเลี้ยงนะคะ ลุยงานเต็มที่เลยนะคะ มีเวลาเยอะแยะเลยนะคะ ที่จะท่องเที่ยวที่จะใช้ชีวิตที่บั้นปลาย ถ้าเราหาเงินเก็บเงินได้เยอะๆแล้วเนี่ยเราจะไปไหนก็ได้ทั่วโลกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทำงานเก็บเงินเก็บเงินนะคะ อย่าเพิ่งอย่าห่วงกินห่วงเที่ยวนะคะ เราเราต้องคิดนะว่าเราอยู่เมืองไทยเราเที่ยวมาเยอะแล้ว เราไม่ต้องเที่ยวแล้วนะคะ มาที่ต่างประเทศเนี่ยทำงานเก็บเงินอย่างเดียวเลยนะคะน้องมีน้องๆหลายคนนะคะ ที่แต่งงานกับฝรั่งเนี่ยแค่ว่า อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ ไม่ได้แคร์ว่าเออจะรักฝรั่งคนนั้นหรือเปล่านะคะ อาจจะแต่งกับสามีที่อายุมากๆนะคะ ห่างกัน ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย พอมาอยู่แล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งอายุอะไรก็ต่างกันวัยก็ต่างกันความคิดความอ่านก็ต่างกัน อาหารการกินยิ่งต่างกันไป เพราะเราก็คนไทยกินแบบนึงฝรั่งกินแบบนึง ยิ่งไม่เคยอยู่ร่วมกันมาก่อนเนี่ยมาแต่งงานกันอย่างเร็วๆอะไรเงี้ยนะคะ มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยยิ่งไปกันไม่ได้เลยค่ะน้องๆปัญหาตามมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าหนึ่งความรักก็ไม่มีนะคะ แล้วยิ่งน้องๆวัยรุ่นอยู่เนี่ยยังยังชอบแบบชอบ hang out ชอบเที่ยวชอบไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยโอ้ยอยู่บ้านอยู่ไม่ติดอะไรเงี้ยก็แบบต้องการหาเพื่อนออกไปข้างนอกไปหาเพื่อนคนไทย ไปอยู่กับเพื่อนคนไทยนะคะ แล้วก็น้องก็จะเอาชีวิตตัวเองเนี่ยไปอยู่ไปผูกกับน้องๆเพื่อนๆคนไทยทีนี้เพราะว่าคนไทยที่เขามาอยู่อยู่นานๆแล้วเขามีความพร้อมแล้วใช่ไหมคะเขามีงานการมั่นคงเขามีเงินเก็บเขามีอะไรเขาก็จะสามารถไปเที่ยวหรือไปอะไรทำอะไรก็ได้เขาสามารถไปเที่ยวได้ปาร์ตี้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเขามาอยู่นานเขามีความพร้อมแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างตัวเองนะคะมาอยู่ไม่นานปีสองปีสามปีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ไม่มีอะไรอ่าที่มั่นคงกับตัวเองงานก็ยังไม่แน่นอนเงินก็ยังไม่มีเก็บ แต่มีความว้าเหว่อยากเที่ยวคือยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวอยู่สามีก็อาจจะไม่ได้พาเที่ยว เพราะว่าอ่าบางคนก็แต่งงานกับสามีฝรั่งที่อายุเยอะแล้วเลยเขาก็หมดเขาก็หมดไฟที่จะเที่ยว แต่ฝรั่งบางคนก็ก็ยังพาภรรยาเขาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะ ก็อ่าเป็นกำไรชีวิตนะคะเพราะฝรั่งเขาก็จะชอบเที่ยวอยู่แล้วนะคะก็จะแบ่ง holiday แบ่ง vacation ของเขานะคะในเวลาที่ นอกเหนือจากเวลาทำงานเขาก็จะแบ่งเวลานะคะไปท่องเที่ยวกับครอบครัวนะคะนี่ก็เป็นพิเศษของ คนต่างชาตินะคะเขาก็จะมีเวลาพาครอบครัวพาภรรยาไปเที่ยวนะคะ แต่ว่า น้องๆตามที่พี่เห็นมาเนี่ยน้องคนไทยเนี่ยแบบว่าแต่งงานแล้วแบบว่าแค่อยากมาอยู่กับเมืองนอก ไม่ได้มีความรักไม่ได้มีอะไรเลย ก็ไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะมาแบบ มาเริ่มต้นมาชีวิตหรือเอ่อมามีมาสร้างครอบครัวอะไรอะไรแบบเนี้ยมาแค่ขออาศัยผู้ชายคนนี้ข้ามมาอยู่ต่างประเทศนะคะมามาอยู่มาอะไรพอมีช่องทางอะไรเรียบร้อยแล้วก็ เทฝรั่งค่ะเคลียร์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 ฝรั่งทิ้งฝรั่งก็เศร้าคือเสียใจก็แต่งงานแล้วก็เลิกลากันไปมาอยู่กันสามปีสิบปีอะไรเงี้ยพอผู้หญิงน้องคนไทยหาอ่าช่องทางมีเพื่อนคนไทยแล้วนะคะก็เออเจอคนนั้นคนนี้ก็เออมีทางไปแล้วก็ทิ้งฝรั่งก็เลิกลากันยายาร้างกันอะไรเงี้ยมีลูกมีลูกมีเต้าก็ก็อ่าต้องอ่าแบ่งกันเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นปัญหาที่จะตามมาในอนาคตข้างหน้านะคะอาจจะถ้าไม่มีปัญหาก็ดีไปนะคะสำหรับคนที่มีลูกด้วยกันนะคะนั่นนะคะก็อ่า น้องก็มาอยู่ที่ต่างประเทศก็อย่าหลงระเริงนะคะอย่าห่วงเที่ยวนะคะอย่าห่วงเที่ยวอย่าห่วงกินเหล้า hang out กันจนเกินไปนะคะก็เที่ยวที่พอสมควรนะคะก็มีเพื่อนบ้างต้องหัดทำงานต้องทำงานให้เป็นอย่าอาศัยฝรั่งอย่าอาศัยแต่สามีอย่างเดียวนะคะถ้าเกิดวันหนึ่งนะคะถ้าไม่ได้หย่าร้างกันนะคะอยู่กันไปอย่างมีความสุขมันก็ดีนะคะถ้าเกิดวันไหนได้หย่าร้างกันนะคะก็จะมีปัญหานะคะเพราะว่าเราไม่เคยทำงานไม่รู้จะทำงานยังไงเงินเก็บก็ไม่มีอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าถ้าได้สามีฝรั่งที่พอมีฐานะหน่อยหย่าร้างเขาอาจจะมีการเลี้ยงดูหรืออะไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าเกิดแต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่แบบว่าสามีล้มหายตายจากไปนะคะไม่เคยทำงานอะไรเลยนะคะอยู่สวยๆมาตลอดเวลาเลยเนี่ยพอสามี เสียชีวิตลงนะคะไม่ไม่รู้ว่าต้อง จัดการกับชีวิตตัวเองยังไงนะคะไม่ว่าบิลค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามมาหนี้สินตามมาบัตรเครดิตตามมาเพราะว่าตัวเองไม่เคยรับรู้กับสามีเลยว่าสามีหาเงินมาได้ยังไงนะคะพาเรามากินมาเที่ยวมาซื้อของมาอะไรเพราะตัวเองไม่เคยทำงานก็ไม่รู้ว่าสามีหาเงินมา ได้จากวิธีไหนทำไมสามีมีเงินให้เราใช้อะไรเงี้ยที่ก็มีหนี้บัตรเครดิตเยอะแยะบางทีฝรั่งก็ไม่ได้บอกให้สามีให้ให้ภรรยารับรู้ใช่ไหมคะเพราะว่าบางคนฝรั่งก็รักเมียมากๆนะคะยิ่งฝรั่งแก่ๆเนี่ยก็จะรักผู้หญิงแล้วน้องแล้วแบบสาวไทยก็แบบสามสิบกว่าๆอะไรเงี้ยนะคะเสน่ห์ก็ยังดีอยู่เนาะเพราะว่าความสาวความสวยของเราก็ทำให้สามีหลงรักก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ ไม่ไม่บอกภรรยาเลยนะว่าตัวเองเป็นหนี้เป็นสินไป กู้มาจากสถาบันการเงินไหนไปกู้บัตรเครดิตมายังไงยังไงก็ไม่เคยเล่าให้ภรรยาฟังเลยนะคะพอเสียชีวิตลงนะคะพอดีปัญหาก็ต่างๆก็ตามมาบัตรเครดิตหนี้สินอะไรก็ต่างต่างๆก็ตามมาน้องผู้หญิงคนที่แบบว่าอยู่กับมีสามีฝรั่งไม่เคยทำงานเลยก็ทีนี้ก็ช็อกเลยทีนี้ช็อกเลยเพราะว่าเราไม่เคยทำงานอ่ะแล้วทีนี้ บัตรเครดิตหนี้สินต่างๆบิลต่างๆมันก็มาให้เคลียร์ทีนี้ทำยังไงอ่ะคนเราแบบมันช็อกกับเหตุการณ์เลยไม่ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าก็เคยอยู่แบบว่าทำตัวสูงเด่นเป็นสง่าอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่มาอยู่ต่างแดนอะไรเงี้ยทำตัวอวดว่าโอ๊ยตัวเองได้สามีมีเงินได้สามีรวยอะไรเงี้ยนะอ่าก็จะ คิดยกระดับตัวเองขึ้นระดับหนึ่งนะคะว่าเออตัวเองก็เป็นเมียฝรั่งที่แบบว่าไม่ต้องทำงานอยู่แบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอสามีเสียชีวิตมาแล้วก็มีปัญหานะคะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะน้องๆเพราะฉะนั้นพี่พี่พี่ถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะมาอยู่ได้ย้ายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างแดนนะคะน้องๆนะคะเอาความอดทนเอาความขยันหมั่นเพียรนะคะมาด้วยนะคะเพราะว่าน้องๆถ้าน้องๆมีความขยันน้องๆก็อยากจะทำงานนะคะก็ต้องก็จะต้องค้นคว้าหางานทำเพื่อที่ตัวเองจะได้มีรายได้นะคะเลี้ยงดูตัวเองนะคะมีเงินเก็บมีเงินออมของตัวเองนะคะไม่ต้องให้รอให้ผู้ชายเลี้ยงถ้าวันหนึ่งผู้ชายที่ เสียชีวิตไปนะคะสามีเสียชีวิตไปก็ไม่มีใครมาเลี้ยงเราก็จะอยู่อย่างลำบากนะคะน้องนี่ก็เป็นอุทาหรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะนี่ก็เป็นประสบการณ์จริงนะคะน้องๆมีผู้หญิงไทยนะคะที่ เจอแบบนี้สามีเสียชีวิตแล้วก็ไปไม่ถูกเลยค่ะน้องๆเพราะว่า ไม่รู้ต้องทำยังไงเพราะว่า หนี้สินมันก็ตามมาเพราะว่าตัวเองก็ไม่เคย ร่วมไม่เคยช่วยสามีคิดไม่เคยช่วยสามีแบ่งเบาภาระอะไรต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆในครอบครัวเลยพอสามีเสียชีวิตมาแล้วก็ทำให้ช็อกแล้วก็มีปัญหากับชีวิตเลยนะคะตอนนี้ก็เลยบอกน้องๆว่าถ้าน้องจะมาอยู่เมืองนอกก็น้องๆก็ต้องมาทำมาหากินต้องมีเป้าหมายนะคะอย่ามาเพื่อแต่งงานกับฝรั่งเพื่อที่จะให้สามีฝรั่งเลี้ยงนะคะน้องๆพี่ก็เคยพูดมาตลอดเนาะพูดเมื่อไหร่ก็ไม่จบสักทีเนาะเรื่องเรื่องที่ว่า หญิงไทยเนี่ยบางคนก็แบบว่าอยากมาอยู่ต่างประเทศโดยที่แบบมาอยู่สวยๆมาแต่งตัวสวยๆไม่ต้องทำอะไรอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็แบบว่ามาอวดมา อวดกับเพื่อนๆว่าตัวเองได้สามีรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอวดอวดคนนั้นคนนี้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่แบบสุขสบายสวยหรูเป็นซินเดอเรลล่าอะไรเงี้ยนะคะอยากอยากให้น้องๆนะคะอย่าอย่าพยายามทำตัวแบบนั้นนะคะทำตัวธรรมดาธรรมดาสบายๆนะคะคนเราก็เป็นคนธรรมดาคนธรรมดาเดินดินฝรั่งก็ฝรั่งก็คนธรรมดานะคะแล้วก็ บอกเลยนะคะว่าน้องๆอย่าคิดว่าการที่มีสามีฝรั่งแล้วจะต้องแบบว่าให้ฝรั่งเนี่ยขอต้องทำต้องให้ฉันนะถ้าไม่ให้ฉันฉันจะแบบนั้นฉันจะแบบนี้บางคนก็ ฝรั่งบางคนก็ซื่อนะคะก็รักรักเมียนะคะมีไม่มีอะไรก็หาให้อะไรแบบนี้มันก็จะ สงสารแล้วก็บางคนก็ถ้าไม่มีให้ก็เลิกกันอะไรแบบนี้ก็ถ้าคุณไม่มีให้ฉันฉันก็จะหาคนอื่นนะที่เลี้ยงฉันแบบรวยกว่าคุณฉันจะหาฉันยังสาวยังสวยฉันหาแฟนฝรั่งหากี่คนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเอาเอาเป็นข้อแม้เอาเป็นแบบว่ามาทำให้เกิดปัญหากันนะคะก็มีหลายคนหลาย คนที่เคยแบบว่าทำเหตุการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็มันทำหลายครั้งหลายคราวแล้วฝรั่งก็อดทนไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ยิงเมียคนไทยทิ้งก็มีนะคะมีมากมายนะคะน้องๆเพราะฉะนั้นนะคะขอให้อยู่กันด้วยความรักนะคะแรกๆน้องๆอาจจะคิดว่าเออมามาเหอะขอให้ได้แต่งงานกับฝรั่งนะคะไม่รักเขาแต่ว่าขอให้ได้มาอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าตัดสินใจแต่งงานแล้วนะคะสิ่งหนึ่งเลยพี่ขอเลยนะคะขอให้ ก็ขอให้น้องๆอะค่ะนะคะให้ให้ความรักเขาด้วยนะคะ ให้ใจให้ความรักเขาเพราะว่าไหนๆเขาก็ตัดสินใจแต่งงานกับเราแล้ว ถ้าเขาไม่รักเราเราเนี่ยเขาไม่แต่งงานกับเราแน่นอนนะคะน้องๆนะคะ ขออย่างเดียวเลยนะคะว่าน้องๆสาวไทยนะคะ อย่ามาอ่าอย่าคิดแค่ว่าอาศัยฝรั่งมาเป็นสะพานนะคะ เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน แล้วก็เทฝรั่งทิ้งเขี่ยฝรั่งทิ้งแล้วก็ไปหาอ่าฝรั่งคนใหม่หนุ่มกว่าหล่อกว่ารวยกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาเจอเรามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิด เพราะว่าบางคนก็จะคิดว่าเออพอแต่งงานมาอยู่เมืองนอกแล้วเนี่ยอุ้ยมาอยู่ฝรั่งมาย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วต้องอุ้ยฝรั่งต้องมีบ้านให้อยู่สามีมีโอ๊ยตายแล้วไม่เป็นตามที่ฉันคิดเลยเนี่ย บ้านก็ไม่มีให้อยู่รถก็มีคันเล็กๆเองอะไรอย่างเงี้ยนะดูซิเอ่อฝรั่งเอ่อคนนั้นเมียเขาน่ะเอ่อ มีบ้านหลังใหญ่ ๆ ให้อยู่มีรถให้ขับอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบนะคะ ถ้าเราได้แฟนไม่รวยไม่มีเงิน ไม่มีบ้านไม่มีอะไรยังเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ ยังอยู่บ้านหลังเล็กๆนะคะ เราก็ช่วย สามีทำมาหากินนะคะ ช่วยประหยัดนะคะ อะไรประหยัดได้เราก็ประหยัด เราก็อย่าใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์อยู่ที่นี่นะคะ สิ่งของทุกอย่างมันแพงหมดเลยนะคะน้องๆเพราะฉะนั้นถ้าเขายังเขาไม่รวยนะคะ เหมือนที่เราคิดนะคะ เราก็ช่วยเขาทำมาหากินนะคะ เราก็ช่วยเขาประหยัดนะคะ แล้วก็เก็บหอมรอมริบนะคะ อย่าสุรุ่ยสุร่ายนะคะ อย่าหลงระเริง อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เพียงแต่ว่าใช้ชีวิตเราเองให้มีความสุขนะคะ เราอยากได้อะไร เราก็ทำงานแล้วก็เก็บเงินนะคะ ซื้อนะคะ เพราะว่าเงินที่นี่ก็ค่าเงินมันก็สูง มันก็สามารถหาเก็บหาออมได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าเรารู้จักประหยัดนะคะ น้องๆก็เล็กๆน้อยๆจากพี่อรวีนะคะ แล้วก็เราก็จะคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พี่ก็จะมาเล่าพูดคุยกับน้องๆนะคะ วันนี้ก็มาคุยกับน้องๆเรื่องผู้หญิงไทยที่มาอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ ไม่ได้มีความอดทน ไม่ได้มีความขยันมาด้วย ก็มารอให้แต่สามีเลี้ยงพอสามีเสียชีวิตแล้วก็ทำอะไร ไม่เป็นเลยนะคะทำอะไรไม่เป็นไม่รู้เรื่องติดต่ออะไรก็ไม่เป็นทุกอย่าง เพราะว่าในชีวิตตลอดชีวิตตลอดเวลาที่มาอยู่ที่นี่ไม่เคยทำอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเอาเรื่องนี้หยิบเรื่องนี้มาบอกน้องๆว่า ถ้าน้องๆคิดจะแต่งงานหรือมาอยู่ที่ต่างประเทศขอน้องๆเอาความอดทนและความขยันมาด้วย แล้วก็มาเข้ามาอยู่ในต่างประเทศก็มาทำมาหากินมาเริ่มต้นทำงานมาเก็บเงินมาทำงานเพื่อให้ตัวเองได้มีคุณค่า แล้วก็ได้ดูแลตัวเองในวันหนึ่งที่ไม่มีเขาแล้วเราก็อยู่ของเราได้นะคะน้องๆอย่าใช้โอกาสในทิศทางที่ผิดนะคะ เพราะโอกาสของเรามีแล้ว เราก็ใช้ให้ถูกต้องนะคะ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆจากพี่อรวีนะคะแม่บ้านอเมริกาก็ขอบพระคุณนะคะ ถ้าน้องๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอของแม่บ้านอเมริกานะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอให้กดติดตามแล้วก็จะได้ มาพูดคุยมาฟังพี่อรวีพูดคุยกับน้องๆแบบนี้นะคะ พี่ก็จะพยายามนะคะเอาประสบการณ์เอาเรื่องราวที่ได้เจอได้ พูดคุยกับน้องๆคนไทยนะคะ แล้วก็ได้เห็นด้วยตัวเองนะคะมาเล่านะคะบอกเล่าเรื่องราวสำหรับสะใภ้ต่างแดนนะคะสะใภ้ใหม่ในต่างแดนที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศก็ขอให้น้องๆนะคะ เอาไปไปคิดนะคะ แล้วก็เผื่อได้เอาเป็นไปไปเป็นประโยชน์กับน้องๆได้บ้างในช่วงเวลาที่น้องจะมาใช้ชีวิตอยู่ในแต่ในต่างแดนนะคะ ก็ด้วยรักจากใจนะคะ จากพี่อรวีแม่บ้านอเมริกา ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะน้องๆขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะ